ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกคนด้วยนะครับ ที่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักของเราสามารถคว้าแชมป์แรกของฤดูกาลได้ ในถ้วยคาราบาวครับ ถือเป็นการเปิดฤกษ์ชัยในการคว้าแชมป์อย่างสวยงามนะครับ แต่เราต้องมาลุ้นกันต่ออีกนะครับใน 2 ถ้วยอย่างพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ต้องโฟกัสไปแบบเกมต่อเกมนะฮะ เอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็จะมาพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะบุกไปยังเมืองน้ำหอมประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในศึกนี้นะครับก็เป็นรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดแรก ซึ่งจะแข่งขันกันในดึกวันพุธที่ 28 เมษายน 2021 เวลาตี 2 ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ มาดูความพร้อมก่อนทำการแข่งขันนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดก็เพิ่งพาซิตี้ซิลแชมป์ถ้วยคาราบาวครับ 4 สมัยติดต่อกันแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับยังเป็นสมัยที่ 8 ถือว่ามากที่สุดในลีกนะครับควบคู่กับลิเวอร์พูลที่เคยได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ ในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป๊ปก็ได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่กับสเปอร์ในการชิงแชมป์ ถึงจะขาดตัวหลักบางรายอย่างเช่นโรดี้ จอห์นสโตนที่ติดโทษใบแดงนะครับ แล้วก็เบรโดซิลวา รายของโรดี้กับเบรโดซิลวานะครับก็ได้สลับลงมาในช่วงท้ายเกมนะครับแทนที่ของเดอะบอยกับเฟอร์นันดินโญ่ แต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอาจมีการปรับทัพเล็กน้อยนะครับเพราะว่ารายการแข่งขันค่อนข้างถี่สภาพภายในทีมนะครับแล้วก็ลูกทีมของบอสเราไม่มีใครที่มีอาการบาดเจ็บนะครับทุกคนฟิตเต็มร้อยมีความพร้อมแล้วก็ความกระหายนะครับในการไล่ล่าแชมป์อย่างมากนะครับ ในทางฝั่งของปารีสนะครับในเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเยือนแมตช์และสามารถเอาชนะได้ตามความคาดหมายส่วนผู้เล่นรายอื่นๆของปารีสนะครับไม่มีปัญหาอะไรยกเว้นเพียงแต่เอ็มบัปเป้ที่ต้องรอลุ้นความฟิตว่าจะทันเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่นะครับ ในเกมนี้นะครับแอดมองว่าปารีสอาจจะได้เปรียบกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเพราะว่าได้พักมากกว่านะครับแล้วก็ยังเล่นในบ้านของตัวเองอีกด้วย แต่ว่าชื่อชั้นของนักเตะและผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้เราก็ไม่น้อยหน้านะครับแล้วก็ไม่เป็นรองใครในยุโรป เกมนี้ก็ต้องลุ้นกันอย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดู Head to Head นะครับการพบกันหลังสุดรวมทุกรายการระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในปี 2008 นะครับ ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เสมอกับปารีส0-0 ในเกมที่ 2 ในปี 2016 นะครับ ปารีสเสมอกับแมนซิตี้ 2-2 แล้วก็ ในเกมสุดท้ายนะครับที่พบกันในปี 2016 รอบ 2 นะครับ แมนซิตี้ก็สามารถเอาชนะทางด้านปารีสไปได้1-0 นะครับ อันนี้เป็น head to head นะครับ ซึ่งพบกันเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ ไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านปารีสก่อนนะครับ นัดแรกนะครับก็ ปารีสสามารถชนะสตาร์บุกได้ 4-1 นะครับ ในเกมที่ 2 บาเยิร์นชนะปารีส 1-0 นะครับ ในเกมที่ 3 ปารีสสามารถชนะแซงเอเตียนได้ 3-2 ในเกมที่ 4 นะครับ ปารีสชนะอองเช่ 5-0 และในเกมล่าสุดนะครับ ที่ปารีสเพิ่งบุกไป ชนะทางด้านแมตช์ 3-1 นะครับ อันนี้ก็เป็น 5 นัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ ทีนี้มาดูในฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรากันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ นัดแรกจาก 5 นัดหลังสุด แมนซิตี้ แพ้ให้กับลีดส์ 2-1 นะครับ ในเกมที่ 2 แมนซิตี้ชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 ในเกมที่ 3 แมนซิตี้แพ้ให้กับเชลซี 1-0 นะครับ ในเกมที่ 4 แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า 2-1 และในเกมล่าสุดนะครับ แมนซิตี้ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 นะครับ อันนี้ก็เป็น 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หลังจากที่ได้ ดูทางด้าน Head to Head แล้วก็ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะออกสตาร์ทเป็นคนแรกนะครับ ก็มีผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอน โมราเลสนะครับ กองหลัง 4 คนนะครับ เป็นคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน รูเบน ดิอาร์ต และอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกนะครับถัดมาในตำแหน่งกองกลางนะครับ คาดว่าจะเป็น โรดริโก เควินเดอบรอยน์ และอิลคาย กุนโดกันนะครับ ส่วนแนวรุกนะครับ คาดว่าจะเป็นทางด้านริยาด มาเลส เบรนาร์โด ซิลวา และฟิลโฟเดนนะครับ ในเกมนี้นะครับก็คาดว่าจะให้ทางด้านฟิลโฟเดนเล่นเป็นตำแหน่ง false nine นะฮะ เอาละครับสำหรับพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะครับแอดมินก็ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากแอดมินผิดพลาดประการใดขาดตกบกพร่องตรงไหน ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ